เอาคันนี้มาให้ดูครับ กับโปรโมชั่นดาวน์รถเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่เพียงผ่อนอยู่ประมาณแค่เดือนละหมื่นเท่านั้นเองนะฮะลูกค้าถามมาเยอะมากวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ กับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ เกรด S เกรดเริ่มต้นนั่นเอง แต่ว่าออปชันที่ให้มาไม่ได้เริ่มต้นเลยนะ มาดูใกล้ๆนิดนึงครับ นี่คือชุดแต่ง Sporty นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า Sporty เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการแต่งรถยนต์ Isuzu อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความสวยหล่อของเขา สีดำนะฮะสลับกับสีตัวรถนะฮะแล้วก็มีคลิปสีแดงทำให้ตัวรถเนี่ยมันสปอร์ตมากขึ้นนะฮะเรื่องของงานเรื่องของคุณภาพก็ไม่ต้องกังวลนะครับมีการรับประกันให้เรียบร้อย จุดกันชนด้านหน้านะครับชุดครอบกระจังหน้านะฮะตัวกระจังหน้าที่เป็นรังผึ้งใหม่โฉม สองพันยี่สิบสี่ อันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าบ้างครับนี่คือสไตล์ของ Isuzu D-Max ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะไฟหน้าแบบนี้ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมีการทำโคมดำมาให้เรียบร้อยนะฮะบอกเลยว่าสายแต่งทั้งหลายไม่ต้องไป modify ไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะทำมาให้เรียบร้อยนะฮะฝากระโปรงหน้าใหม่นะฮะรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยคล้ายกับฝากระโปรงคาร์บอนที่แต่งมาเลย เพียงแต่เป็นสีตัวรถเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแต่งเพิ่มหล่ออยู่แล้วนะฮะมาด้านข้างกันบ้างครับตกแต่งขนาดนี้แล้วตัวล้อแม็กตัวแม็กตัวยางจะไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้ครับคันนี้นะฮะปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะลายก็ต้องบอกว่าเป็นลายยอดนิยมเลย มีครอบเบรกให้ครอบเบรกสามารถเลือกสีได้นะ พี่ชอบสีไหนพี่บอกได้เลยนะครับ ตัวยางเลนโซ่ฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยเป็นยางที่ขายดีมากๆในช่วงนี้ มีงานรับประกันให้นะครับ มีเรื่องของชื่อเสียงของเลนโซ่ให้อยู่แล้วนะฮะถัดมาด้านข้างจากตัวล้อนะครับนี่คือชุดสเกิร์ตด้านข้างนะนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตดูเตี้ยมากขึ้นและที่สำคัญรถคันนี้เนี่ยมีการจัดส่งมาให้แล้วหน้าสองหลังสามหน้าโลลงสองนิ้วหลังสามนิ้วนะฮะหล่อลงตัวมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะฮะอ่ะสติกเกอร์ S Sporty แน่นอนขาดไม่ได้ ตัวครอบกระจกก็มีมาให้ของ S Sporty และนอกจากนี้นะครับ ตรงโน้นนะฮะนี่เสาอากาศครับ มีตัวครอบเสาอากาศมาให้เรียบร้อยนะฮะหล่อลงตัวเลยทีเดียว ฟิล์มกรองแสงมีให้นะ พี่ไม่ต้องกังวลตัวนี้ฟรีแถมให้ฟรีๆเลย พร้อมด้วยประกันภัยชั้นหนึ่งอ่ะมาด้านหลังกันบ้างครับเธอมาด้านหลังครับ ก่อนจะไปถึงด้านหลังนี่คือฝาถังน้ำมันนะฮะเดินทาง แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลสบายๆเลยนะฮะโลโก้ Sporty อยู่ด้านนี้นะครับนี่นะฮะมาด้านหลังก็ต้องบอกว่าความพิเศษเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าจากด้านหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุดสเกิร์ตด้านหลังนี่ฮะตัวชุดกันชนท้ายหล่อๆแบบนี้นะฮะของ S Sporty นั่นเองนะฮะก็ลงตัวทีเดียว เดิมของที่เดิมทีเนี่ยของเก่าเขาจะไม่มีตัวปิดตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวชุด Sporty เนี่ยเขาจะมีชุดตัวกันชนท้ายปิดให้ก็หล่อลงตัวนะครับฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็จะมีมือเปิดขนาดใหญ่เปิดปิดได้ง่ายและที่สำคัญนี่คือกล้องถอยหลังนะฮะเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นรถกระบะนะครับจะมีความกว้างมีความใหญ่หน่อยลูกค้าหลายๆคนก็อาจจะอัปเกรดมาจากรถเก๋งเพราะฉะนั้นกล้องถอยที่มีอัปเกรดมาให้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานอันนี้สำคัญมากๆนะครับถัดไปด้านบนครับสปอยเลอร์ฮะนี่สปอยเลอร์ของ S Sporty นะหลายๆแบรนด์ไม่มีแต่ S Sporty มีมาให้นี่ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะครับและนอกจากนี้ กระบะด้านหลังเรายังมีในส่วนของตัวกระบะ liner แถมให้มูลค่าสัก ห้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียวเอาไปฟรีๆเลยแถมให้ มาถึงด้านในกันบ้างครับ คือด้านในเนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นสเต็ปเดิมๆอยู่ด้วยความที่ Isuzu เนี่ยมีเพิ่มมาให้ค่อนข้างครบแล้วไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ปุ่มรับสายวางสายของโทรศัพท์นะวันที่เชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวเครื่องเสียงเนี่ยคุณสามารถกดรับสายวางสายจากตรงนี้ได้ เพิ่มลดเสียงเวลาที่ขับรถอยู่นะคุณไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือมาที่เครื่องเสียง สามารถที่จะกดเพิ่มลดจากตรงนี้ได้เลย ปรับระดับได้นะครับสองระดับเข้าออกนะ เกียร์ธรรมดาหก สปีดครับเบรกมือนะฮะ พร้อมด้วยหน้าจอตัว สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ให้เป็น แปด นิ้วแล้วนะครับ มีติดตั้งเพิ่มมาให้พร้อมด้วยฟังก์ชันกล้องถอยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ Apple CarPlay Android Auto คุณยังสามารถที่จะเชื่อมต่อได้แบบไร้สายนั่นคือตัว Wireless นั่นเองนะฮะ สามารถดู Google Map ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ช่องใส่ของต่างๆ ก็ต้องบอกว่าจุใจให้มาเต็มมากๆนะฮะ แล้วก็ความกว้างขวางภายในนะครับ รวมถึงห้องโดยสารด้านหลังก็มีความที่กว้างขวางมากๆ ขึ้นลงก็สะดวกสบายง่ายดายเลยครับ และนี่ก็คือโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ Grade S ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง S Sporty นะฮะล้อแม็ก สิบแปด นิ้วยางเลนโซ่ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มกรองแสงเราแถมให้ทั้งหมดเลยนะฮะ หลายๆ ครั้งที่ลูกค้าทักเข้ามาถามเราว่ามีโปรแบบนี้ไหม ตอนนี้มีมาให้แล้วใครที่ลังเลอยู่ ตัดสินใจได้เลยนะฮะ inbox มาพูดคุยกันกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ